CAZ ครับ part ห้า อืม part ห้านะ วันนี้ยืนดีนะเนี่ย อืม แนวรับแรก สองบาทหกสิบตังค์นะ แนวรับใกล้สุดมีไหม แนวรับใกล้สุด สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แนวรับถัดลงมาเป็น สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ครับ อืม ประมาณนี้เนาะ แนวต้านแรก สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ วันนี้ก็ชนนี่ วันนี้ก็ทำไฮ สองบาทแปดสิบแปด นะ นะครับ แนวต้านถัดไป สามบาทแปด ตังค์ นะครับ แนวต้านถัดไป สามบาทยี่สิบ อ่า สามบาทยี่สิบ นะ แนวต้านแบบเบรกได้ในวิ่งหูตูบไม่ใช่วิ่งกระฉูดนะ อ่า ประมาณนี้ครับ แผนสำหรับคนไม่มีของ แผนสำหรับคนที่มีของแล้วนะครับ แล้วอยู่สูง สูงเขาก็สามบาทยี่เนี่ยประมาณเนี้ย กลุ่มผมนี่กลัวสูงทุกคนนะครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะ กรณีพรุ่งนี้ CAZ ไม่สามารถยืนเหนือ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ได้ และแย่หางลงมาหลุด สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ จบวันยังปิดต่ำกว่า สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ หรือจบเที่ยงครึ่งยังปิดต่ำกว่า สองบาทแปดสิบแปด และแย่หางหลุด สองบาทเจ็ดสิบสี่ โอกาสเขาจะย่อลงมา สองบาทหก และ สองบาทสี่สิบสอง เป็นไปได้ คุณก็เก็บตอนนั้นนะครับ ประมาณนี้นะ แผนที่สอง CAZ ไม่หลุด สองบาทเจ็ดสิบสี่ เลย แถมไปยืนอยู่ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ได้ โอกาสที่คุณต้องรีบสะสมใต้ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ ให้ไวครับ ให้ไวเลยนะ คุณมีมันมีโอกาสสะสมประมาณ สี่สิบ ตังค์เนี่ย อ่ะ เอาง่ายๆ ประมาณ สี่สิบ ตังค์เนี่ย ก่อนที่เขาจะเบรก สามบาทสามสิบแปด CAZ นะครับ อืม CAZ นะ เพราะว่าตอนนี้เขาย่ำจนเรารู้แล้วว่า เออ เข้าใจแล้วว่า เขาตั้งใจกำลังจะขึ้น แต่ว่า volume เขาจะไม่เหมือนคอตโต้ เขาจะค่อยๆ ค่อยๆ จะค่อยๆ นะครับ volume ยังไม่เต็มวันนี้นะ ประมาณนี้นะครับ สรุปแผน CAZ อีกรอบนึง แนวรับ สองเจ็ดสี่ แนวรับ สองหกศูนย์ และ สองสี่สอง โอกาสพรุ่งนี้ ถ้าเกิดพรุ่งนี้เปิดมานะ ไม่สามารถยืน สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ได้ แถมมาปิดแดงครึ่งวันเงี้ย ลงไปหลุด สองบาทเจ็ดสิบสี่ โอกาสจะย่อมีครับ ย่อไปหา สองบาทหก และ สองบาทสี่สิบสอง เป็นไปได้นะ แต่ แต่ แต่แผนสอง เป็นไปได้มากกว่า คือวันนี้เขาจ่อเบรก จ่อเบรกปิดยังเป็น สองแปดหก เลย ถึงแม้จะเป็นแท่งเล็กนะ แต่จ่อเบรกนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ยืนเหนือ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ได้แล้วไม่หลุด สองบาทเจ็ดสิบสี่ โอกาสที่เขาจะขึ้นไป สามบาทแปด สามบาทยี่ และ สามบาทสามสิบแปด เป็นไปได้ คุณต้องสะสมระยะเนี้ย คุณ คุณต้องสะสม CAZ ใต้ สามบาท เอางี้ดีกว่า เออ เอางี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ CAZ นะครับ ถามว่าทำไม CAZ ไม่ยอมลง ลืมดูเป้าใหญ่กันเปล่า นี่ครับ เหมือนใครอะ CAZ เหมือนไทเกอร์กับเหมือนคอตโต้ คือ CAZ เนี่ยสามารถขึ้นมาแทงทะลุกลางทางได้แล้วแต่ย่อ ขึ้นมาทะลุสามบาทหนึ่งตังค์ได้แล้วแต่ย่อ ถ้าเขาย่ำย่ำแล้วไม่หลุดแล้วอยู่ดีเขาผ่านสามบาทได้ โอกาสที่เขาจะไปสามบาทสี่หก สี่บาทและสี่บาทเก้าสิบเป็นไปได้นะครับ ผมถึงบอกว่าตอนนี้ถ้าคุณสะสมใต้สามบาทอ่ะคุณจะมีชัยไปกว่าครึ่ง ถูกไหม ถ้าเกิดคุณไปอยู่สามบาทห้าสิบมันก็ไม่ใช่ปะ ถูกไหม คุณต้องสะสมใต้ครึ่งทางดิ เพื่อจะรันไปสูงสูงถูกไหมเพื่อจะรันไปสูง มีหุ้นอย่าเพิ่งรีบขายครับ หุ้นพวกนี้เติบโตกำไรดีธุรกิจก็ดีนะครับ ถึงแม้มันจะซบเซาบ้างในปีวิกฤต แต่ต่อไปเขายืนอยู่ยั้งยืนยงได้สบายๆนะครับ ถึงแม้เขาจะเป็นหุ้นเล็กนะ แต่บริษัทเขาไม่เล็กนะอ่าประมาณนี้นะครับ แผน CAZ ประมาณนี้คนมีของแล้วอย่าหลายใจ คอตโต้ก็มีไทเกอร์ก็มี CAZ ก็มี อี ที อี ก็มี ไอ เอ็น จี เอส ก็มี เอส เค อี ก็มีคนอะไรมีโอ้โหเกือบสิบตัวนะบางคนผมเคยเห็นนะมีตัวละพันหุ้น ตอนหุ้นขึ้นหุ้นลงเนี่ยโห จิตใจหวั่นไหวเลย หวั่นไหวตอนหุ้นขึ้น ไม่ค่อยหวั่นไหวตอนหุ้นลงหรอก หุ้นลงเงียบกิ๊บนะครับ จริงป่ะ <laughs> แหม ผมก็เป็นประมาณนี้ครับ แผน CAZ เนาะนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ